หลายคนเคยเป็นตะคริวด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันออกไป เมื่อเป็นตะคริวกล้ามเนื้อจะมีการหดตัวและกระชับแน่น ซึ่งเป็นสาเหตุของความเจ็บปวดและความไม่สบายตัว อาการนี้ก็จะเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วินาที คนส่วนใหญ่ที่เคยมีประสบการณ์ก็มักจะตื่นขึ้นมาก่อน หรือไม่ก็เดินเล่นก่อนที่จะเข้านอน การเป็นตะคริวไม่ถือว่าเป็นอาการโรคร้ายทางการแพทย์ เพราะมันสามารถเกิดขึ้นจากปัญหาสุขภาพได้หลายสาเหตุเช่นภาวะการขาดน้ำคือหนึ่งในนั้น ในเวลาอื่นๆตะคริวสามารถเกิดขึ้นได้เพราะการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป หรือจะเกิดจากการเป็นเท้าโรคแบน ในกรณีที่ร้ายแรงกว่านั้นก็คือพวกเขาจะถูกบ่งชี้ว่าเป็นโรคไต ส่วนสาเหตุของการเกิดตะคริวเนื่องมาจากผลของการฝึกหนักกล้ามเนื้อได้รับการบาดเจ็บ การขาดการออกกำลังกายเป็นระยะเวลานาน ในกรณีที่รุนแรงกว่านั้นมันอาจจะเกิดจากผลของการกินยาที่เกี่ยวข้องจากการคุมกำเนิด ยาขับปัสสาวะ และสเตียรอยด์ ขณะเดียวกัน การขาดโพแทสเซียมในร่างกายหรือสภาพอากาศที่หนาวเย็น ก็สามารถทำให้เกิดตะคริวได้ ถ้าใครเคยเป็นเหมือนผม ผมก็เคยเกิดตะคริวตอนประมาณตีสี่ของรุ่งเช้า ซึ่งเป็นอย่างนั้นทุกวัน ตอนเด็กๆก็เคยหาคำตอบเหมือนกันว่าสาเหตุมันมาจากอะไร แล้วทำไมต้องเป็นทุกตอนตีสี่ของรุ่งเช้า ซึ่งเป็นเวลาที่กำลังหลับสบาย แต่เป็นขึ้นมาแล้วเจ็บมากๆ ปวดมากๆ อยากจะร้องด้วยซ้ำ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะปลุกคนอื่นก็เกรงใจเพราะมันคือตีสี่ ก็ต้องทนรอให้มันหายไปเอง แล้วก็นอนต่อ โดยที่ไม่ได้รู้เลยว่าสาเหตุของมันเกิดมาจากอะไร ซึ่งวันนี้เราจะมาดูว่าสาเหตุหลักๆของมันมีอะไรกันบ้าง หนึ่ง การออกกำลังกายมากเกินไป หรือใช้กล้ามเนื้อขามากเกินไป สอง ยืนหรือนั่งเป็นเวลานาน เช่นนั่งทำงาน หรือยืนทำงานนานๆโดยไม่มีการพักขา ใครที่เป็นพยาบาลหรือพนักงานต้อนรับอาจจะมาจากกรณีนี้ก็ได้ร่างกายขาดเกลือแร่บางชนิด หรือได้รับโพแทสเซียมแคลเซียมไม่เพียงพอ สี่ มีภาวะการขาดน้ำ ดื่มน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย หรือร่างกายเสียเหงื่อมากเกินไป อากาศร้อนๆแบบบ้านเราก็อาจจะเป็นสาเหตุหลักอีกสาเหตุหนึ่งก็เป็นไปได้ ห้า ทานยาบางชนิด เช่น ยาทางจิตเวช ยาคุมกำเนิด ยาขับปัสสาวะ ยาลดไขมัน หก คนที่มีเท้าแบน เจ็ดคนที่เป็นโรคไทรอยด์ ส่วนวิธีแก้ตะคริวที่น่องจะหายได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งนาที คนที่มักจะเป็นตะคริวที่น่องเป็นประจำ ส่วนมากจะเป็นตอนนอน และกำลังนอนสบายอยู่ด้วย เหมือนที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ บอกเลยว่าเวลามันเป็นเวลานอนนี้ มันรู้สึกทรมานเป็นอย่างมาก เลยได้นำเอาวิธีการแก้ตะคริวแบบฉับพลันจากอาจารย์ท่านหนึ่งมาฝาก ซึ่งได้ทำการทดลองและทำตามแล้ว ไม่ถึงหนึ่งนาทีหายจริงๆ ใครเป็นก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูบ้างนะครับหรือให้นอนราบไปกับพื้นให้ยกเท้าที่เป็นตะคริวขึ้นสูงประมาณสองคืบ แล้วเหยียบปลายเท้าให้ตึง ยกแขนฝั่งที่ไม่เป็นขึ้น แล้วโน้มแขนไปด้านหลังให้ติดกับใบหู ไม่ถึงหนึ่งนาทีหายแน่นอน สมมุติเป็นตะคริวด้านขวา ยกขาขวาขึ้นเหยียดปลายเท้าให้ตึง ยกแขนซ้ายโน้มไปข้างหลังให้ตึง นับหนึ่งถึงสิบในใจพอถึงสิบจะหายปวดทันที ส่วนคนที่จะลงว่ายน้ำอันนี้อันตรายมาก เพราะเมื่อคุณเป็นตะคริว คุณจะหมดแรงในทันที วิธีป้องกันการยืดหยุ่นหรือวอร์มร่างกายก่อนที่จะลงไปในน้ำ เพื่ออุณหภูมิร่างกายไม่ใช่กระโดดลงทีเดียว และเพื่อหลีกเลี่ยงอาการกล้ามเนื้อเป็นตะคริวอย่าปล่อยให้ร่างกายของคุณขาดน้ำ และนี่ยังช่วยควบคุมปัญหาในเรื่องของการขับเหงื่อและคลื่นความร้อนอีกด้วย และถ้าเป็นตะคริวส่วนอื่นๆก็มีภาพมาให้ดูว่าวิธีแก้เป็นอย่างไรกันบ้าง